เรื่องที่คุณไม่เคยรู้ของ มหาตมะ คานธี โดยอาจารย์วีรดากวินวีบริรักษ์ www.consultthailand.com อาจเป็นไปได้ ที่ในยุคต่อไปจะไม่มีใครอยากเชื่อว่า บุคคลเช่นนี้ก็เคยมีชีวิตชีวาเดินเหินอยู่บนโลกนี้ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์กล่าว ครั้งหนึ่งดิฉันได้ไปเยือนอินเดีย ในฐานะที่ปรึกษาด้านธุรกิจ ดิฉันเห็นภาพการเติบโตการพัฒนาสาธารณูปโภคพื้นฐาน รวมทั้งเศรษฐกิจหลายด้านของอินเดีย ที่มีพัฒนาการดีขึ้นเป็นลำดับอย่างน่ามหัศจรรย์ ต่างจากในวัยเด็กที่ผู้ใหญ่เคยพูดถึงอินเดียในแง่ของความยากจน มีขอทานจำนวนมากทำให้ดิฉันคิดถึงบุคคลท่านหนึ่ง หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์เคยกล่าวถึง เขาเป็นบุคคลที่ไม่มีวันตาย เขาได้ทิ้งพลังทางใจไว้ให้เป็นมรดกแก่คนรุ่นหลัง ซึ่งสักวันหนึ่งในกาลข้างหน้า จักต้องมีอำนาจเหนือกำลังรบและอาวุธยุทธภัณฑ์ และเหนือลัทธิประหัตประหารกันอันหฤโหด นั่นคือ มหาตมะ คานธี ผู้เขียนขอหยิบยกหนังสือ ชีวประวัติของข้าพเจ้าโดยมหาตมะ คานธี สมัยนั้นเขียนมหาตมา คานธี เป็นหนังสือแปลโดย กรุณากุศลาสัย แปลจากภาษาฮินดีตีพิมพ์ครั้งที่ 4 ตั้งแต่พุทธศักราช 2518 จำได้ว่าอ่านซ้ำหลายครั้งแล้ว ทุกครั้งยังคงให้ความรู้สึกแตกต่างน่าสนใจ ในการนำมาปรับใช้ทางการบริหารคน ท่านเป็นบุคคลที่เกิดมาเพื่อการพิทักษ์ทุกสิทธิ์ ชื่นชมผู้แปลที่ใช้ใจและความสามารถอันเต็มเปี่ยม ในการแปลภาษาฮินดี ซึ่งขณะผู้แปลดำรงชีพอยู่ในที่ถูกจำกัดสิทธิ์ห้องแคบๆ ทำให้เราคนไทยได้รับรู้อีกมุมหนึ่ง ของท่านมหาตมะที่น่าประทับใจ แฝงข้อคิดให้ทบทวนการดำเนินชีวิต หลักการบริหารงานบริหารทีมงาน ซึ่งแปลกมาก ที่ท่านสามารถใช้วิธีการบริหารได้อย่างดีเยี่ยม ไม่ต้องใช้ทุนมหาศาล แต่ใช้แรงจูงใจมวลมหาประชาชนแทนทุนอำนาจ ในตอนหนึ่งของหนังสือกล่าวถึง การก่อตั้งนิคม ฟีนิกซ์ ที่ทำให้ดิฉันประทับใจในแนวคิดการบริหาร ซึ่งไม่ต่างกับการบริหารงานในองค์กรปัจจุบัน มหาตมะท่านเล่าว่า แรกเริ่มก่อสร้างโรงพิมพ์สำหรับวารสาร Indian Opinion ได้มิตรสหายชาวอินเดียมีอาชีพช่างไม้และช่างปูน และบุคคลที่ได้เคยร่วมงานกับข้าพเจ้า ตั้งแต่สงครามโบเออาหรือ Boer War มาช่วยมากหน้าหลายตา ภายในเวลา1 เดือน อาคารหลังหนึ่งซึ่งมีความยาว 75 ฟุตกว้าง 50 ฟุต ก็เสร็จเรียบร้อย มิตรสหายต้องเสี่ยงอันตรายมาก ในการอยู่กินร่วมกับข้าพเจ้า เพราะตำบลฟีนิกซ์เต็มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้ามีงูชุกชุม ไม่เคยมีใครมาอาศัยอยู่พวกเราต้องช่วยกันหักล้างถางพงทำความสะอาดทีละน้อยในที่สุดก็เป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับอยู่อาศัยได้ เวลาประมาณ1สัปดาห์เราขนสัมภาระข้าวของโดยใช้เกวียน ตำบลฟีนิกซ์อยู่ห่างจากเดอร์บันประมาณ 13 ไมล์ ข้าพเจ้าพยายามชักชวนให้บรรดาญาติมิตรที่ติดตามข้าพเจ้า ที่ไปทำมาหากินในแอฟริกาใต้ ให้มาเริ่มชีวิตใหม่ที่ฟีนิกซ์ มีอยู่จำนวนไม่น้อยที่เห็นด้วย ในคืนวันที่จะออกวารสารฉบับปฐมฤกษ์ คืนนั้นกรอบอัดตัวพิมพ์ หรือที่เรียกกันตามภาษาการพิมพ์ว่า เคส ได้ขึ้นไปอัดบนแท่นพิมพ์หมดแล้ว แต่เครื่องไม่ยอมเดินพยายามเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ ถึงกับต้องเชิญนายช่างหัวเมืองมาแก้ไข เครื่องยังไม่ยอมเดินทุกคนหมดหวัง นายเวสเดินหน้าเศร้าน้ำตาคลอมาหาข้าพเจ้าแล้วพูดขึ้นว่า เครื่องไม่ยอมเดินแม้จะพยายามเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ น่ากลัวว่าหนังสือฉบับนี้เราจะออกให้ไม่ทันกำหนดเสียแล้ว ถ้าจริงอย่างที่ว่าก็ไม่มีทาง แต่ไม่จำเป็นอะไรที่เราต้องมาเสียน้ำตา ลองช่วยกันพยายามแก้ไขอีกหน่อยเถอะน่า เครื่องที่เราใช้แรงมือได้ก็มีอยู่นี่นา หากเราไม่ใช้มันเวลานี้จะไปใช้เมื่อไหร่กัน ข้าพเจ้าพูดขึ้นเป็นทำนองปลอบใจ ข้าพเจ้าปลุกช่างไม้ทั้งหลายให้ลุกขึ้น อธิบายเรื่องราวให้ฟังแล้วขอร้องให้เขาช่วย ข้าพเจ้าได้รับคำตอบทันที พุทโธเรื่องเท่านี้ ถ้าผมช่วยท่านไม่ได้ผมจะมีประโยชน์อะไรเล่า ท่านไปพักผ่อนพวกเราจะจัดการเอง ข้าพเจ้าและคนอื่นๆ ก็ผลัดกันเข้าช่วยออกแรงกับเขาด้วย และพร้อมกันนั้น หน้ากระดาษของ Indian Opinion ก็ตีพิมพ์ออกมาเรื่อยๆ ผลก็คือวารสารไปถึงสถานีได้ตรงตามเวลา และพวกเราต่างสบายใจไปตามๆกัน ทำให้พวกเรามีกำลังใจทำงานดียิ่งขึ้น แล้วหันไปใช้แรงคนแทนเครื่องยนต์เดินแท่นพิมพ์ จากตอนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ทำให้เรามองเห็นภาพ นักบริหารที่แท้จริงต้องอาศัยหลักการจูงใจทีมงาน เพื่อให้เขาเหล่านั้นเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสำเร็จ คำสั่งอย่างเดียวไม่เพียงพอ จะทำให้คนร่วมใจทำงานให้ประสบผลสำเร็จ แต่ผู้บริหารที่ดีต้องรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรา บางครั้งต้องลงมือทำให้เห็นเป็นตัวอย่าง อาจต้องร่วมแรงร่วมใจทำงานด้วยตนเอง โดยมองข้ามคำว่า หัวหน้ามีหน้าที่สั่งออกไป และใช้หลักการระดมใจ ให้คนทำงานด้วยแรงใจมากกว่าการบังคับขู่เข็น ให้ทำตามนโยบายเพียงอย่างเดียว ซึ่งในปัจจุบัน การบริหารบุคลากรในองค์กรนั้น มีปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้มีการแปรผันงาน การ turnover บุคลากรค่อนข้างสูง อีกทั้งการปรับเปลี่ยนทางเทคโนโลยี ทางเศรษฐกิจที่มีความผันแปรตลอดเวลา ซึ่งสิ่งที่จะดำรงให้ธุรกิจอยู่อย่างยั่งยืน นั่นคือทรัพยากรมนุษย์นั่นเอง เครื่องจักรเครื่องยนต์สามารถทดแทน และลดระยะเวลาการผลิตได้ แต่ไม่มีจิตใจหรือจิตสำนึกของความจงรักภักดีในองค์กร แต่มนุษย์มีเต็มเปี่ยมอยู่เหนือสิ่งมีชีวิตอื่นใดในโลก ผู้เขียนมักเขียนเสมอว่า หากพบปัญหาซับซ้อนมากมายในองค์กร ให้หันกลับมาทบทวนแก้ปัญหาที่ตัวบุคลากรแต่ละระดับก่อน มองให้เห็นเนื้อแท้ของปัญหา เกิดจากน้ำมือมนุษย์ หรือเครื่องจักรสร้างปัญหากันแน่ องค์กรต้องหมั่นสร้างเครื่องมือบำรุงรักษาคนเก่ง สร้างเครื่องมือผลักดันหัวหน้างาน ให้เป็นเสมือนเจ้าขององค์กร สร้างโปรแกรมพัฒนาศักยภาพคนเก่ง สร้างระบบตัดท่อน้ำเลี้ยงคนไม่ดี อย่าให้มีการแบ่งตัวได้อย่างอิสระแบบฝังรากลึก และสร้างโปรแกรมพัฒนาสมรรถนะอย่างต่อเนื่อง ทันต่อเหตุการณ์ หนึ่งในการบริหารจัดการพัฒนาบุคลากรในองค์กร จึงไม่ควรลืมนำระบบประเมินผลงานมาใช้ ควบคู่กับเทคนิคการจูงใจในการทำงาน เพราะไม่ว่าวันนี้พรุ่งนี้หรือวันต่อไป คนไม่ใช่เครื่องจักรกล ต้องการความรักความมั่นคงความปลอดภัย การเอาใจใส่และมีความเบื่อหน่ายตลอดเวลา คุณว่าจริงไหม ขอบคุณสำหรับการรับชม บทความดีๆจาก www.consultthailand.com สอนสนุกเข้าใจง่ายนำไปใช้ได้จริง